เรียบร้อยแล้ว เมนูตำมาม่า ตอนนี้อยู่ที่ร้านสาวหลอยนั่นเอง แต่พอส่วงบ่ายลูกค้าก็หลายอยู่ ห้างกระเบิดลูกค้า นี่ มามาพี่น้องจ๋าเมนูตำมาม่าเนาะ ตำเส้นมาม่าใส่ผักนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหมกปลายายรวยหมกปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง เนาะ อาหารเที่ยงวันนี้ ตำมาม่าท่านผู้ชมคันสิกินตำบักหุ่งก็บ่อยากเนาะ เปลี่ยนเมนูมั่งอะไรมั่ง สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุกุลสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนบ่าย อยู่ร้าน ตำสาวหลอยนั่นเอง บ่กินตียายรวย ยายรวยมาจำมกป่าเพราะว่าอิ่มแล้ว มาตำแล้วเพราะว่าอิ่ม บ่อยากฮอดเข่าหรอกพี่น้องอันนี้จะเป็น อ่าไข่ปรุงหรือว่าไข่ทรงเครื่องนั่นเอง โพดโพรถหลายวิ่งอยู่บนมือ รถพ่วงรถสิบล้อ ติดข้าว หมกปลา มา กินข้าว
สบายดีพี่น้อง
บ่าวออยบอยู่ลงไปกินปลา จักมือสิส่วนเด็กๆอ่า ไปลากอวนอยู่พี่น้องป่าก็มีแต่โซซ้ำนี่แหละ
ได้เลยครับไป
มันนี้ลูกน้องบ่อยู่ไปโรงเรียนหมดแล้ว
ว่าไง
ตำมาม่ามันก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งรสชาติอีกแบบหนึ่ง แตกต่างกับอ่า ตำบักหุ่งไง มีแต่งานกับงานพี่น้องเดือนนี่ เบิ่งแน่อันนี้ก็ซองบัตรเชิญสลอยเขาหังก็มาส่งเมื่อกี้
หลายคนเลย
จักงานละเดือนนี้นะเฮ้อ
เจ็ดงานเลยพี่น้อง เรียงกันเลย
เจ็ดงาน บัตรเชิญ ดองเบ้าแป๊บในบ้านนี่ก็สองงานเด้มือเดียวกัน มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็อีกงานหนึ่งในบ้านนี่งานแต่ง โพดโพงานแต่ง บ่มีกินข้าวแล้วก็สิไปเตรียมอาหาร ทำน้ำยาขนมจีน งานขอมื้ออื่น
อยู่บ้านผม
บ้านอากาศ
ดอกหลายหลาย
มีแต่งานกับงาน
ยังบ่สุกต่ำ
เขาก็เพราะแบบนั้น อากาศก็จักจังไดพี่น้อง ว่างหันฝนปล่อยๆพอ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวลมมาอีกแล้ว มื้อหนึ่งสามฤดู ว่างหันน่ะฮ้อนเด้
เอา
บัดนี้พอลมมา มื้อเช้าฝนปล่อยๆ พอแดดออกอีกแล้ว
คนไข้หลายช่วง
โอ้ยอยู่เอาอะไรเฮือนหมอจนบ่มีหม้องว่าง หมอน่ะก็ไข้ใส่น้ำเกลืออยู่
อากาศมันบ่อันนั้น
อากาศเปลี่ยนแปลง ตำมาม่าเท่าไหร่สี่สิบ
แม่น
ตำมาม่าสี่สิบตำรวมทะเลหกสิบแล้วแต่เนาะขั้นต่ำคือ ประมาณนี้หรือว่าสิเอาเพิ่มอัน แปดสิบร้อยก็ได้ บางคนเขาสั่งเป็นร้อย
ตำป่าก็สี่สิบ
คุกละร้อย สมมติว่าตำทะเล หกสิบแต่ว่าสิเอาครกละร้อยก็ได้ ตำบักหุ่งตำมาม่าตำปลา ตำทะเลตำมั่ว
ขนาดนักเรียนมาเขามีแต่สั่งพิเศษร้อยหนึ่งพี่น้อง
บ่เขาเอาใส่กินหลายคน
อืมหลายคนออกมา
เขามาอันห้าหกคนจังซี้ เขาสั่งครกใหญ่เลยร้อยหนึ่ง เอามื้อนั้นผู้ใดจ่ายข่อย
อันเกิดระบอกชื่อ
อืม มีผู้ใหญ่ใจดี ไม่ออกนาม มื้อนั้นใส่ให้ซิมองก็ใส่ออกมามาซื้อให้มาซื้อตำทะเล เอาสองโคกว่าซั่น เอาเงินมาเพราะว่าคืนเงินไปคือเก่า ว่ามีคนซื้อให้แล้ว เมนูตำส่วนใหญ่มันเป็นอ่าเมนูแบบเขาเจ้ากินเล่นเนาะ
อืม เด็กน้อยนักเรียนมัก มากินตำ
เรื่อยๆพี่น้อง การขายของก็แล้วแต่ บางมื้อขายดี บางมื้อก็ธรรมดาเรื่อยๆ กินข้าวจักสิกินกับหยัง บ่ค่อยอยากฮอดข้าว ตำมาม่าตำใส่ผัก จิบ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  จิบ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 
ที่ลงเหยียบมันเร็วไปยัง
นางบุญรอดพี่น้อง นางบุญรอด อ่าซื้อไข่ลูกมามาหนึ่งขาย เพราะว่าออกลูก ค่าอัน ถาดไข่ห้องเจียบเจียบกันเลยอัน ได้มาเลี้ยง เพราะว่าถาดที่ซื้อมารอบนั้นน่ะมันมีแต่ตัวใหญ่ และอากาศมันร้อนมันเลยออกลูก เนาะมึงแน่นี่ ก็เลยเลี้ยงไว้ กลายเป็นนางบุญรอด รอดหรือสิบ่รอดหึ
<laughs>
ย่านเหยียบตายเพราะว่ามันสนแข้งสนขาอยู่ บ่ได้ขัง เบิ่นหันก็ขึ้นไปนอนกับหมา ไปขี่หลังหมา
บ่มีหมู่
เกิดมากำพร้า บ่มีแม่
เป็นหมู่กับมาใหญ่มากค่ะยังไปกับมาอยู่ใหญ่มา
บ่มีหมู่
แหย่ขึ้นรถ <laughs> ยังแยงขึ้นรถออกมาอยู่
มันบ่รู้ซ้ำว่าแม่เป็นแบบใดอะ
<laughs> เป็นกับหมา
บ่คันมันเคยไปนำประจำมันก็สิไป
<laughs> ลอยออกข้ามไปมั่งทำแบบ
พอมันใหญ่มามันก็สิกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปนำ
เอาไปต้มจะเบิดไข่มื้อนะ มันสงสัยมันตายคาอยู่ตัวใหญ่คืออยู่
บ่รอดอันนี้มันแบบมันมีโอกาสรอดมันอันนั้นมันใหญ่แล้วมันสิออก แต่ซุมอื่นน่ะมันอันนั้นมันก็ ตายคาไข่อะ
มันฮอดแฮงลูกก็ใหญ่ ตื่นมาผัดอากาศหนาวจังซี้มันก็เลยตายเรา พวกง่ายของเขา
ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วอากาศมันร้อนช่วงนั้นล่ะช่วง มีนาเมษา อันนี้มันร้อนอ้าวฝนสิตก เมื่อคืนก็ตกบ่ลอกปอกแป๊ก เมื่อวานนี่ก็ตกก็บ่แห้ง เพราะดินลาย มื้อเช้านี่ก็ตกเด้ ร้อนเหงื่อออกแล้ว
เอา
แต่มันก็ครึ้มๆ ครึ้มฝนสิตก
คันฝนตก จักจั่นสิฮ้องเนาะ
มันก็เริ่มร้องแล้ว ถ้าอยู่หน้าอากาศร้อนคือลงเล่นน้ำ เมื่อวานนี่ก็ร้อนพอฝนตกแล้วบ่แห้งก็ร้อน มันเป็นอายดินน่ะ อยู่บ่ได้ ลงไปเล่นน้ำกับน้องทำจนว่าค่ำ ลงไปแช่น้ำ ตำว่าสิตำมาสู่ยายรวยกินเพราะว่าอิ่มก่อน เพิ่นมาจำหมกป่า
ไม่ได้สองส่งเลยมันจะเลยแหละ มันหมด
แต่อยู่บ้านเนี่ยบ่ได้มีอันร้านค้า อาหารตามสั่งเลยพี่น้อง เบิดบ้านมีสองร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เทิงพุ่นร้านหนึ่ง กับร้านตำสาวร้อยแค่เนี้ย บ่มีอาหารกิน
คันเฮ็ดแบบลาบเนี่ยค่อยมักอยู่
เพราะเป็นนั่น ประเภทอาหารตามสั่งหรือพวก อิหยังก็ตามมันบ่ค่อย
บ้านเราเขาบ่ซื้อซื้อกัน
กับข้าวมันบ่ค่อยอันนั้น บ้านเราส่วนใหญ่ก็ หากินเอง ขายก็บ่ค่อยปานใดอะ
ไปทางนาคำมันสิได้ขายอยู่
อืม
ลงมาบ่
ถ้าไปโซนที่แบบ
มีขาย
ชุมชนหลายๆอะ
บ้านใหญ่นะพี่น้องบ้านเฮาบ้านห่าง
บ้านเรามันบ้านน้อยบ่กี่หลังคา
อาศัยไปส่งพี่น้อง ขาย เจ้าสั่งไปส่ง
แป๊บเดียวเนาะพี่น้อง พอปีใหม่แล้วว่าสงกรานต์ พอสงกรานต์แล้วสิลงนาได้บัดนี้
ไว้ไป
จะถึงฤดูทำนาอีกแล้ว เนี่ยหลังเมษาแล้ว บางคนเขาจับผู้ตกกาที่หัวปี หลังสงกรานต์เขาเอาได้ วันที่ยี่สิบยี่สิบกว่า ส่วนใหญ่บ้านนาบ่อเขาสิมาเอากาก่อน บางเทื่อนำตกกาก่อนอันสงกรานต์อีก
คนมาแต่ละปีเขา มุสละเชียงขวาไว้เลย คุณเฮาปะ
ซุมื้อก็อาศัยผลเทียม สูบน้ำ ไผบ่มีสระแล้ว ปีนี้ก็ฝนก็หั้งก็ตกแฮงเทื่อเดียว คู่แฝดบ่อยู่ ถ้าคู่แฝดอยู่แล้วสั่งสองจานก็เบิด อยู่นาก็บ่ค่อยมีไผอยู่พี่น้อง
มันพลาดเพราะมัน
ตื่นมาก็ต่างคนต่างไปแม่น้องเมยก็ ไปไปส่งไอติมเนาะ พอดีเขาสั่งไอติมถังหนึ่ง
มันนี้ ไปตักบ่
ไปตัก เขาเขาเหมาอ่ะ เขาเหมาถังหนึ่ง มันน้องแต่ พระอาจารย์มาจากไทย เพิ่นมาทุกเทื่อก็เหมาทุกเทื่อ ว่าบ่เผ็ดกินไปกินมาเผ็ด
เผ็ดเงิมนะพริกแห้ง
อืม เดี๋ยวกินแล้วก็สิ ไปงานเขาเจ้าต่อพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวมาในกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนและก็อุดหนุนนะพี่น้องจ๋า เบอร์ได้กินผู้เดียว ยังเหลือแต่ตอนนั้น มะพริกกับมะเขือเทศ
ระเบิด
ทั้งห่อนทั้งเผ็ดแบบที่นี่